สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกัน แล้วก็รถมหานิยม OP คันหนึ่งนะครับ STB-1 ครับ ส่งมาโดยโปรใหม่ หรือเปล่าไม่รู้นะ ชื่อในเกมชื่อโปรใหม่ผมเรียกว่าโปรใหม่แล้วกันนะครับ ชื่อตามในเกมเลยแล้วกันนะ เพราะว่าส่งเมลมาก็ไม่ได้บอกชื่อเหมือนกันนะครับ STB-1 ครับ รถ MT จากญี่ปุ่นนะครับ ก็รถกลางนะครับ ก็เป็นรถที่ OP ยัง OP อยู่นะครับ มาใน map โอ๊กใช่ไหม ใช่นะครับ อยู่ใน map โอ๊กนะครับ เกิดทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็โปรใหม่วิ่งเข้ามาเล่นลายศูนย์ครับ วิ่งเลาะลงมาครับ ด้านหน้าเห็น IS-7 Conqueror นะครับ แล้วก็เป็นห้อง tier 9 tier 10 ไม่มีจอนด้วยนะครับ อ่ะ ขึ้นมายึดตำแหน่งนี้ได้ครับ ขึ้นไปเล่นครับ แน่นอนว่าด้านหน้ามี E4 แน่นอนว่ามุมกดดีแล้วก็หัวค่อนข้างแข็งครับ นัดแรกเล็งไปที่เพจล่างของ Conqueror ซัดเข้าไป 342 Conqueror ยิงสวนกลับมาก็บล็อกได้แล้วก็เอาอีกนัดหนึ่งนะฮะเล็งไปที่หัวแท็กนะได้มา 395 แท็กขาดด้วย แต่ว่าเขาซ่อมไปแล้วเรียบร้อยครับ แล้วก็โดน AE เฟส 1ยิงสวนกลับมา 405 ครับ โดนยิงข้างป้อมมาครับ คันนี้โหลดเร็วมากๆ มุมกดดีมากๆนะครับ โดนเข้าไปนัดหนึ่งถึงก็อึ้งเลยโปรใหม่ <laughs> เอายังไงดี เพื่อนไปครับ เพื่อนโดนครับ โดนกริว15เก็บครับ โปรใหม่เลาะครับ เลาะซ้ายเลยนะฮะ แทงขึ้นไปเลยครับ ทางซ้ายมือมีแน่นอนครับ เป็นจุดแคมป์จุดซุ่มของ TD เนี่ยมีแน่นอน โปรใหม่แทงเข้ามานี่ไฟไม่ติดนะครับ แล้วก็ถ้าขึ้นไปชะโงกเห็นนี่ก็ทำให้ทีมได้เปรียบขึ้นมาทันทีนะครับ ตรงนี้ครับเจอจริงๆครับกริว15ครับ 1 นัดเข้าไป 368 ครับ สแนปมันๆเข้าไปด้านหลังเห็น 183 ด้วยนะครับ โปรใหม่เอานี่ก่อนเลยฮะ กิว15 401 ครับ เอาง่ายๆนี่แหละ เอา T54 พุ่งพรวดลงมาก็ 1 นัดเข้าไปก่อนไฟไหม้ด้วยนะครับ แล้วก็บล็อกได้ด้วยนะครับ แล้วก็เขาแท็กขาดนะอ้าววนๆแล้วเรียบร้อยโอ้โหไม่ทันครับเพื่อนยิงไปก่อนครับเป็น AE เฟส 1 support ด้านหลังเก็บไปนะครับ ยิงไม่ทันจริงๆเราไม่ต้องก็ได้นะโปรใหม่บอกไม่ต้องก็ได้ไม่ต้อง มาช่วยก็ได้นะคนเดียวไหวอยู่นะครับ <laughs> โปรใหม่เดินต่อครับ เลาะขอบต่อครับ มี183อยู่นะอันตรายนะครับระวังนิดนึงแล้วก็โอ้โหตั้งปืนเราอ๋อไม่ได้เล็งเรานะก็ยังโชคดีไปแล้วก็คิว15อยู่นี่ครับแล้วเพื่อนเก็บไปครับได้ชี้เป้าไปครับ183ครับยังไงดีครับ ขึ้นด้วยนะครับโปรใหม่ขึ้นครับไม่กลัวครับแล้วก็ยิงเข้าไปก็ยังบล็อกนะยิงไม่เข้านะครับ หาตำแหน่งใหม่ยิงครับ โปรใหม่ ไม่รู้ยังไงครับไม่รู้จะเล่น183หรือว่าจะไปเล่นกับ ลายศูนย์ก็ไม่รู้นะฮะ ขึ้นมาแล้วครับ มองไปที่183ครับไกลๆดีกว่านะฮะไกลๆดีกว่า มองขึ้นไปไม่เห็นครับ แล้วก็หยุดนิ่งแป๊บหนึ่งเหมือนกำลังนั่งคิดอยู่นะว่าจะเอาไงดีกับชีวิตเนี่ย แล้วก็ ยังคิดไม่ออกนะคิดไม่ออก สายไปสายมาหมุนไปหมุนมาเอายังไงดีนะ หรือจะไปเล่นกับ183เหมือนเดิมอ่ะขึ้นไปดูใหม่อีกทีนะเอาเจอแล้วครับ เจอแล้วครับก็ซัดเข้าไปข้างป้อมครับ395ครับ คราวนี้แหละสตาร์ทติดแล้วนะครับ ซัดเพจล่างเจาะเกราะไม่เข้าครับ ลูก AP ปกตินะไม่ได้ใช้ลูกทองแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ ป้อมเข้าไปก็ยังไม่เข้าครับ อีกทีสิ แหม่ ยิงยากยิงเย็น <laughs> ยิงยากยิงเย็นนะฮะ ลูกทองคันนี้เป็นลูกฮีทนะฮะก็เจาะดีเจาะดีมากๆนะครับแต่ว่า ก็ เปลือง <laughs> เปลืองนิดหนึ่งนะครับ จะใช้อะไรก็ระวังนิดหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มที่จะตึงๆแล้วนะครับตึงๆนะซึ่งดันขึ้นมาเนี่ยกินพื้นที่ขึ้นมาก็ค่อนข้างจะได้เปรียบแล้วแต่ว่ายังตึงอยู่นะครับ ในเมืองก็เขายึดเมืองได้นะครับดูจาก ใน minimap ตรงนี้ครับชาฟูตัวครับซัดเข้าไปเต็มๆครับ314ครับ แล้วก็183ครับเหมือนจะมีความแค้นกันมายังไงอย่างนั้นนะโปรใหม่โฟกัสไปที่183ก่อนนะฮะอ่ะ183อีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เห็นอยู่คันเดียวครับ348ครับ อีกสักนัดหนึ่งน่าจะเรียบร้อยแต่เพื่อนเก็บไปซะก่อนนะครับ โปรใหม่พาขึ้นมาถึงนี่แล้วนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะทำ damage บ้างนะเพราะว่า ไม่ต้องไปต่อแล้วนะครับมันสุดแล้วนะครับไปอีกก็ไม่รู้จะไปทำไมนอกจากไปล้วงตูดตรงนี้แหละนะครับ ทางขวามือมีทั้ง AE เฟส 1 มีทั้ง IS7 นะครับก็เอา AE เฟส 1 ก่อนเลยแล้วกันครับท้ายงามๆ324นะครับแล้วก็โหลดไวๆแล้วก็เอา IS7 ไปครับ ซัดกันคนละนัด2นัดครับ346ไปครับโหลดเร็วมากครับเล็งหัวกะเด้งนะฮะแหม่กะเด้งไปครับยังมี E5 อยู่ครับ E5 ยังมีนะฮะ ทางขวามือแล้ว AE เฟส1นี่เขาถอยมารับนะครับ ถอยหนีด้วยนะครับอ้าว IS-7 หัวครับข้างๆหัวครับ397ไปครับหลอยสบายครับแบบนี้แล้วก็ E5 ยังไม่รู้ตัวครับซัดเต็มท้าย333ครับ AE เฟส1อยากจะแจมบ้างเอาหัวแท็กไปก่อนเลยนะครับแล้วบล็อกได้ด้วยนะครับ362แล้วก็เรียบร้อยครับเพื่อนเราเก็บไปก่อนนะครับแหม โปรใหม่นี้ไม่ได้เก็บไม่ได้คิวใครเลยนะฮะชี้เป้าอย่างเดียวเลย E5 ครับซัดเข้าไปเต็มหัวครับ441ครับแล้วก็อีกสักนัดหนึ่ง แหมไม่ทันจริงๆนะ ไม่คิวไม่ทันเพื่อนจริงๆนะ คือทำ damage จริงๆนะเพื่อนคิวอย่างเดียวเลยแล้วโปรใหม่ทิ้ง IS-7 ไว้เหงาๆคนเดียวให้เพื่อนลุมทิ้งไปนะครับโปรใหม่วิ่งเข้ามาเล่นในเมืองนะเพราะว่าในเมืองยังอยู่อีกเยอะพอสมควรนะประมาณ5คันเลยทีเดียว และก็เรียบร้อยครับสำหรับ IS-7 ไปแล้วครับ โปรใหม่เข้าพุ่มครับค่อยๆขยับเข้ามาครับ เพื่อนในทีมฝั่งลาย12นี่ก็โถมขึ้นเข้าไปในเมืองแล้วนะครับ โปรใหม่ก็เข้ามาครับ รอยิงครับ กุนแพนเซอร์อยู่หลังบ้านไม่ได้ครับอ้าวตรงนี้ครับมีชาฟูตัวอีกคันนึงเอาถอยรถออกมาปึ๊ดแล้วก็1นัดเข้าไปครับนึกว่าจะไม่โดนนะโดนด้วยเหมือนกันนะ362ครับแล้วก็อีกตรงนี้คันนึง ทีเดียวครับเรียบร้อยครับได้มาแล้วครับ1 kill แรกครับ กับ damage 256ครับ แล้วก็เริ่มจะเก็บ kill แล้วตอนนี้นะครับคุณแพนเซอร์อีกนัดเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งทางขวามีชาฟูตัวอีกคันไม่สนใจครับเอา kill ก่อนครับตอนนี้ชาฟูตัววิ่งเข้ามาชนครับ โดนเข้ามา1นัดครับ แล้วก็ซัดเข้าไป1นัดแล้วก็โดนเข้ามาอีก1นัดครับโดนมา2แล้วสำหรับชาฟูตัวอีกนัดหนึ่งนี้โปรใหม่ไปแน่ครับ โปรใหม่สวนกันไปเอ้าเหมือนกับว่าเขาหมดหรือเปล่าโชคดีจริงๆสำหรับโปรใหม่แล้วก็ซัดตูดไปอีกนัดหนึ่งนะครับ376แล้วก็ได้ไหมเอ่ยขออีกสัก kill นึงนั่นแหละฮะเรียบร้อยครับได้มาเป็น3 kill มาเก็บ kill ตอนหลังนี่เองนะแล้วก็คันสุดท้ายครับที่30นะครับ กำลังชนช้างอยู่กับเมาส์นะครับแต่ว่า โปรใหม่ก็ไม่ได้ช้าเหมือนกันนะขอแจมด้วยคนนะครับ ขออีกสักนัด2นัดหรือว่าอีกสักคิวหนึ่งก็ยังดีนะครับ โปรใหม่มาแล้วแล้วก็ท้ายงามๆได้ทั้ง damage แล้วก็ได้ทั้ง kill ด้วยนะแม่ เอาจนวินาทีสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยกันไปสำหรับเกมนี้นะโปรใหม่ได้เอททังเกอร์นะครับ M แตกไปนะครับได้ Confederate แล้วก็ High Caliber ได้เงินมา 110,000นะครับค่าประสบการณ์ 8,249 นะครับยิงไปเยอะมากๆครับดูจากรายชื่อรถแล้วก็เยอะจริงๆนะครับยิงไปทั้งหมด 8,382 ครับ4 kill แล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,499 นะก็ค่อนข้างสูงนะครับยิงไป 29 นัดเข้าเป้า 27 เจาะเกราะ 23 damage รวม 8,300 บล็อกไป 1,000 กับ 50 มีชี้เป้าอีก 1,136 นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อม 20,000 ค่ากระสุน 34,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 3,000 เท่านั้นนะครับเหลือเงินมาใช้ในเกมนี้นะครับ 52,000 นะก็เป็นเกมที่ ได้ดู STB มันๆกันอีกแล้วนะยิงกันรัวๆกันไปเลยนะค่อนข้าง OP สำหรับคันนี้นะครับก็ขอบคุณโปรใหม่ด้วยสำหรับเกมมันๆแบบนี้ที่เอามาให้เราได้ชมกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ